เหมือนหมูหวานอาม่าเลย
ที่ซื้ออันนี้มาลองซอสคัลบิสำหรับหมักหมู เราซื้อในราคา แปดสิบเก้า บาท ราคาปกติ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเขาไม่ได้บอกอีกแล้วนะว่าให้ใส่ในปริมาณเท่าไหร่กะเอา เราต้องมีก็คือกระดูกหมู เทลงไป เค็มๆมึนๆอ่ะ สีสันมันก็จะดำๆ ไม่ได้เข้มมาก ก็จะมีเนี่ยเศษๆลูกแพรบด แอปเปิลบด หัวหอม เอามาหมักก่อน เราก็แทงๆเข้าไปก่อนค่ะ โอเค เข้าตู้เย็นปรุงข้ามวันอีกแล้วค่ะ บอกให้เราผัดก่อนน้ำมันนิดหน่อย อ่ากระเด็นกระเด็นที่ผัดไปแล้วกัน เขาบอกว่าพอให้มันสุกครึ่งหนึ่งเราก็จะเติมน้ำนิดหน่อยให้พอมันท่วมหมู พอสิบนาทีแล้วมาเช็คขยับนิดหน่อย ให้เขาดูว่าไม่ติดหม้อเกือบสามสิบนาทีแล้วชิมกันสิค่ะ อร่อยอ่ะทิ้งไว้อีกสักสิบนาทีแล้วก็พอละ หวานหวานเค็มเค็มนัวนัวราดข้าวกินกับข้าวเลิศ
หวานนำเค็ม นี่ชื่อภาษาจีนเหรอ
นิดนึง
หวานนำ